ท่านได้กล่าวคำอวยพรนะฮะ
ครับ ก่อนอื่นนะครับผมก็ต้อง เรียนท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ ผมรู้สึกเป็นเกียรติอย่างสูงนะครับที่ได้รับเชิญขึ้นมา กล่าวคำอวยพรให้กับคู่บ่าวสาวนะครับทางผมเนี่ยเป็นทางหัวหน้างานของทางเจ้าบ่าวนะครับ ก็เราร่วมงานกันมาค่อนข้างจะนานนะครับก็เริ่มตั้งแต่ สัก10 กว่าปีที่ผ่านมานะครับก็ร่วมงานกันมาในช่วงระยะเวลาหนึ่งแล้วก็ทางเจ้าบ่าวก็ออกไปศึกษาต่อแล้วก็ไปทำงานในบริษัทอื่นๆจนกระทั่งผมก็เรียกตัวกลับมานะครับเข้ามาช่วยงานที่ทางบริษัทตอนนี้ก็คือดำรงตำแหน่งเป็นวิศวกรโครงการนะครับอยู่ที่ทางบริษัทพฤกษาเรียลเอสเตท นะครับ ก็ ต้องบอกว่า เจ้าบ่าวเป็นผู้ที่มีความรับผิดชอบนะครับทั้งในเรื่องงานแล้วก็ในด้านอื่นๆนะครับผมถึง ต้องเรียนเชิญกลับมาเพื่อมาช่วยงานที่โครงการนะครับ ก็เป็นเกียรติอย่างสูงนะครับที่ได้มาร่วมงานในวันนี้แล้วก็ขอยินดีกับทั้งเจ้าบ่าวเจ้าสาวนะครับที่ได้วันนี้เป็นวันเริ่มต้นแห่งการครองรักครองเรือนนะครับก็ทั้งคู่ก็ตัดสินใจที่จะใช้ชีวิตร่วมกันละ วันนี้ก็คงอวยพรให้การใช้ชีวิตร่วมกันของทั้งคู่ เป็นไปอย่างราบรื่นนะครับมีความสุขแล้วก็ มีลูกหลานให้ทั้งคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายนะครับได้เลี้ยงดูนะครับแล้วก็สืบวงตระกูลต่อไปก็วันนี้คงไม่มีอะไรมากก็คง ขออวยพรให้มีความสุขนะครับโอเคผมขอบคุณมากครับ
ครับขอขอบคุณนะท่านศักดิ์ชัยนะฮะระยะนินนะฮะท่านผู้จัดการโครงการบริษัทพฤกษานะฮะที่ให้เกียรติขึ้นมาคล้องพวงมาลัยและกล่าวคำอวยพรให้กับคู่บ่าวสาวทั้งคู่นะครับ ลำดับต่อไปนะฮะผมจะกราบเรียนเชิญท่านคล้องพวงมาลัยนะฮะ ทีละท่านนะฮะทีละท่านวันนี้ท่านผู้มีเกียรติเราเชิญไม่เยอะนะเพราะเสียเวลา นะฮะเสียเวลาตรงดนตรีนี่แหละผมชอบดนตรีนะฮะพอหางเครื่องแดนเซอร์น่ารักกันทุกคนเลยลำดับแรกนะฮะขอกราบเรียนเชิญนะฮะคุณสุนทรีนะฮะ ตอบุตรนะฮะซึ่งเป็น โตบุญนะฮะซึ่งเป็นพี่สาวของเจ้าบ่าวขอกราบเรียนเชิญท่านด้วยความเคารพครับ
เจ้าสาวเยื้องมาข้างหน้า
ขึ้นคล้องพวงมาลัยรักให้กับคู่บ่าวสาว
เดี๋ยวพอ พวงมาลัยเจ้าสาวเยื้องมาข้างหน้านี้เดี๋ยวผมจะถ่ายดอกไม้นี้แหละ
นะฮะเจ้าสาวขนาดอยู่ลึกขนาดนี้ยังเจ้าหนุ่มยังตามมาอีกนะฮะ <laughs> ต้องโทษท่านผู้ใหญ่เฮงอะไรทำทางดีไปนะฮะ <laughs> อาจจะพวงมาลัยทางนู้นไปก็ได้นะทางนู้นนะฮะ ทางนู้นนะทางนู้น <laughs>
พี่เจ้าบ่าวขึ้นมาแทน
พอดีมีทางขึ้นสองทางอะไรเราก็เลยไม่ได้ปิดทางนี้ไว้นะ <laughs> นี่คือพี่สาวของทางเจ้าบ่าวนะฮะ ลำดับต่อไปนะฮะขอกราบเรียนเชิญนะฮะท่านร้อยเอกเสกสรรบุญวงศ์นะครับขอกราบเรียนเชิญท่านด้วยความเคารพครับ และตามด้วยนะฮะตามด้วยนะครับผมจะกราบเรียนเชิญติดต่อกันเลยนะฮะตามด้วยท่านผู้ใหญ่เฮงเอี่ยมพิทักษ์พรนะครับท่านอดีตท่านผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่18ขอกราบเรียนเชิญท่านด้วยความเคารพครับ แล้วก็ติดตามด้วยนะฮะติดตามด้วยท่านสปต.จำเนียนโจห้วยฝางนะฮะท่านสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบล ห้วยฝางหมู่ที่18ขอกราบเรียนเชิญท่านด้วยความเคารพครับ และก็ติดตามด้วยนะฮะติดตามด้วยท่านสอบต.เปียกอุตสาหมงคลชัยนะฮะท่าน ผู้ใหญ่สองพวงนะฮะสองพวง นะฮะสองคน <laughs> ขอกราบเรียนเชิญนะท่านสอบต.จำเนียนนะฮะโจห้วยฝางนะฮะท่านสมาชิกอบต.เจ้าของพื้นที่หมู่ที่18นะครับ ขึ้นทางนี้นะฮะ <laughs> นี่คือท่านสมาชิกอบต.อีกท่านหนึ่งบอกว่าลาขออนุญาตไปงานแต่งที่โรงแรมเวลนะฮะพอดีมีหลายงานนะฮะ สองพวงเลยนะฮะท่านสอบต.จำเนียนเจ้าให้ฝานะครับ และต่อไปนะฮะท่านสอบต.เปียกอุตสาหมงคลชัยนะครับท่านสมาชิกอบต.หมู่ที่6ของตำบลลำเหยนะครับ ขอขอบคุณนะท่านสอบต.จำเนียนนะเจ้าไฟฟ้าที่ให้เกียรติขึ้นมาสองพวงนะท่าน ขอขอบคุณนะท่านสอบต.เปียกนะอุตสาหมงคลชัยนะครับท่านสมาชิกอบต.หมู่ที่6ตำบลลำเหยนะฮะ ท่านสุดท้ายนะท่านสุดท้ายนะครับจะเป็นใครไปไม่ได้นะฮะจะเป็นใครไปไม่ได้ ท่านเป็นญาติของท่านเจ้าภาพด้วยนะฮะขอกราบเรียนเชิญท่านสจ.บัญชาบุญวงศ์นะครับท่านสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครปฐมนะให้เกียรติขึ้นมาขอพวงมาลัยและกราบคำอวยพรและขอบคุณแทนท่านเจ้าภาพขอกราบเรียนเชิญท่านด้วยความเคารพครับ แม้ดนตรีผมเหงานะ <laughs> ผมเหงานะพิธีกรเหงานะฮะ โซโล่สักนิดหนึ่งต้อนรับ <laughs> เดี๋ยวผมว่าจะบวชนะน่าจะหาวงนี้แหละนะ <laughs>
ครับก็ต้องขอขอบคุณ พิธีกรกิตติมศักดิ์ ท่านวิชาญเอี่ยมพิทักษ์พร รองปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลลำเหย เรียนท่าน ผู้ใหญ่เฮงเอี่ยมพิทักษ์พร อดีต ผู้ใหญ่บ้านเจ้าของพื้นที่ ท่าน พ่อแม่พี่น้อง ชาวกทม พี่น้องชาว หมู่ที่ 18 พี่น้องชาวตำบลลำเหย พี่น้องชาวอำเภอกำแพงแสน และ ข้าราชการคณะครูอาจารย์ ข้าราชการทหารตำรวจ พี่น้องประชาชน ทุกท่านครับ กับผมวันนี้ดีใจ ซึ่ง เจ้าภาพก็เป็นน้องชายผม ก็เหมือนผมว่าได้ผมก็ได้หลานเขยคนหนึ่ง ครับก็ ซึ่งเจ้าภาพนั้น เป็นลูกอาเจกก็เป็นลูกผู้น้อง ก็สายเลือดเดียวกัน ก็นามสกุลเดียวกัน ก็วันนี้ ผมก็ดีใจแทน น้องชายและน้องสะใภ้ ที่วันนี้มีโอกาส ที่ได้ แต่งบุตรสาว และได้บุตรเขย ก็ถือว่า ชีวิตของพ่อแม่ เมื่อลูก เลี้ยงลูกมาเติบใหญ่ และเรียนจบ ได้มี คู่ครอง เดินตามตอกออกตามประตู ซึ่งวันนี้ เจ้าบ่าวก็ทำ หน้าที่ ตรงนี้ เป็นที่เรียบร้อย เพราะเมื่อช่วงเช้าเจ้าบ่าวก็ได้เอาขันหมาก มาสู่ขอ และมา กราบไหว้ขอขมา กับพ่อแม่ ของเจ้าสาว วันนี้ตอนเย็น เจ้าบ่าวและเจ้าสาว ซึ่งผมได้ทราบจากน้องชายว่า สองท่านนั้น เป็นหัวเรือใหญ่ ที่จะจัดงาน ตรงนี้ขึ้นมา แต่พ่อแม่ก็ไม่ได้ขัดข้องอะไรเมื่อบุตรสาวต้องการ อยากจะจัด เพื่อ ต้อนรับแขกผู้มีเกียรติ เพื่อมาเป็นสักขีพยาน ในวันมงคลสมรสของท่าน พ่อแม่ก็ดีใจ ฉะนั้นวันนี้ทุกท่าน ต่างที่มาณที่นี้ ก็ต่างก็มาร่วม อวยพร และเป็นสักขีพยาน ให้กับคู่บ่าวสาว ฉะนั้น คู่บ่าวสาวทั้งสองนั้น เมื่อท่านตกลงปรงใจ ที่จะเป็นคู่ครองกัน การครองรักครองเรือนการมีคู่ ชีวิตคู่นั้น ก็ไม่ใช่เป็นสิ่งที่จะง่าย แต่ก็ไม่ใช่ยากของคู่บ่าวสาว เพราะว่าลิ้นกับฟันอาจจะกระทบกระทั่งกันได้ แต่ผมในฐานะที่เป็นลุงของเจ้าสาว ก็บอกกับเจ้าสาวว่า ถึงแม้ว่า สามี ทำงานต่างสถานที่